กลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะในช่วงนี้อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปนะคะว่ามี2เรื่องที่ดิฉันอยากจะสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในแง่กฎหมายจากกรณีที่มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งได้ยื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่มีการคัดค้านกันแล้วก็เป็นที่ถกเถียงในวงกว้างอีกแง่หนึ่งค่ะในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวว่าใครได้หรือว่าใครเสียผลประโยชน์และวันนี้ค่ะดิฉันได้เชิญทั้งสองท่านนะคะคือคุณนิยมช่างพินิจสสจากจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์ Verapat Pariyawong นักกฎหมายอิสระค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณสอนครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตถามนักกฎหมายก่อนนะคะอาจารย์วีรพัฒน์คะถึงเรื่องของกฎหมายที่ตอนนี้เขาบอกว่ามีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ไปยื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วเรื่องนี้ทำได้หรือไม่ได้คะ
ถามว่าทำได้หรือไม่เนี่ยมองสองส่วน นักวิชาการเนี่ยนะครับก็ย่อมมีหน้าที่มีบทบาทในการพยายามติดตามตรวจสอบพยายามแสวงหาวิธีการที่จะตรวจสอบผู้ใช้อำนาจรัฐนะครับแต่ผมคิดว่าประเด็นอยู่ที่ตัวศาลว่าเมื่อใครก็แล้วแต่จะเป็นนักวิชาการเป็นชาวบ้านเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลไปฟ้องศาลเนี่ยศาลก็ต้องดูกฎหมายว่าที่เขาฟ้องมามันรับได้หรือเปล่า
ค่ะ
ความเห็นของผมเนี่ยนะครับก็คิดว่ากรณีนี้เนี่ยถ้าจะไปฟ้องเพื่อให้ยุติหรือแก้ไขโครงการรับจำนำข้าวทำไม่ได้เพราะว่าตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีอำนาจรับคดีอะไรก็ได้หรือจะสั่งอะไรก็ได้จะต้องเป็นกรณีที่เฉพาะเจาะจงที่กฎหมายโดยเฉพาะตัวบทรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจไว้อย่างเช่นคดียุบพรรคการเมืองใช่ไหมครับหรือคดีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ที่วันนี้จะไปฟ้องลักษณะนั้นเนี่ยจะมีบทบัญญัติพูดไว้ชัดเจนว่าให้ไปฟ้องได้แต่ไม่มีบทบัญญัติใดๆในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายนะครับที่บอกว่าโครงการใดที่รัฐบาลดำเนินการแล้วมีผู้เห็นว่าไม่พอใจหรือไม่ชอบหรือว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ไปฟ้องล้มที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไม่ได้ครับ
ค่ะ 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 ค่ะและในสายตาของอาจารย์วีรพัฒน์คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะไปยื่นที่ศาลไหนคะ
ความจริงเรื่องนี้เนี่ยถามว่าไม่มีศาลไหนที่ไปล้มโครงการรัฐบาลไหมผมคิดว่าไม่มีนะครับแต่ถ้าจะมีที่เกี่ยวข้องกันหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นศาลปกครองแต่ศาลปกครองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าต้องแยกอีกว่าการกระทำใดเป็นการกระทำทางปกครองที่ไปฟ้องได้เช่นถ้าสมมติว่าหน่วยงานภาครัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการรับจำนำข้าวนะครับไปทำดำเนินโครงการแต่ปรากฏเลือกปฏิบัติเช่นเกษตรกรรายนี้มาบอกอ่ะรับจำนำให้แต่เกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งบอกเฮ้ยอันนี้เป็นอีกพวกหนึ่งไม่รับเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยอาจจะไปฟ้องศาลปกครองได้นะครับว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่นะครับแต่ไม่สามารถจะไปฟ้องเพื่อจะล้มโครงการในโครงการได้ผมอาจจะเสริมนิดนึงว่า
ค่ะ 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 อืมค่ะ
กฎหมายเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าประชาชนเลือกรัฐบาลนะครับเลือกสสนะครับสสไปเลือกนายกไปเลือกรัฐบาลใช่ไหมครับเขาดำเนินนโยบายเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนศาลเองเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งก็เป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆที่ไม่ได้พูดแทนประชาชนได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องตอบคำถามอภิปรายกันในสภานะครับไม่ใช่ไปพูดกันที่ศาลทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกนะครับว่า โครงการนี้ดีหรือไม่ดี นักวิชาการอย่างที่ไปฟ้องศาลเนี่ยก็แสดงความเห็นได้ครับ แต่อาจจะไม่สามารถไปฟ้องศาลได้เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะคราวนี้มาถามท่านสสนิยมกันบ้างดีกว่านะคะกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ครับผม ครับ
ในสายตาของท่านสสคิดว่าใครได้ประโยชน์แล้วใครเสียประโยชน์บ้างเริ่มจากคนที่ได้ประโยชน์ก่อนค่ะ
คือโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆเนี่ยก็คือพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ที่เป็นการเพาะปลูกนะครับในการทำนาเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยกำหนดเนี่ยโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเช่นตั้งไว้ที่ 15,000 บาท ที่ข้าวความชื้น
ค่ะ
15% นะครับแต่พอพี่น้องเกษตรกรเอาข้าวไปขายจริงๆเนี่ยก็ไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่าที่ไม่ถึงก็เพราะว่าข้าวความชื้นสูงก็เหลือประมาณ 10,000 12,000 13,000 นะครับก็มีสัดส่วนมีเลทนะครับในการคิดโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรอย่างเงี้ยได้เต็มๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบ กับนโยบายแต่อดีตที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้เนี่ยผมต้องพูดชัดๆเลยนะครับให้ชัดเจนว่าสิ่งที่สำคัญเองเช่นรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยตั้งโครงประกันไว้ 11,000 บาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
เกษตรกรก็ขึ้นทะเบียนเอาที่อะไรก็ได้มาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็จะชดเชยตามสัดส่วนโดยพื้นที่เพาะปลูกเทียบกับอัตราได้ต่อกิโลต่อไร่อย่างเงี้ยนะครับก็จะจ่ายอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะประกาศราคาอ้างอิงมา เช่น ประกาศทุก7วันทุกสัปดาห์เนี่ยประกาศราคาอ้างอิงมาวันนี้บอก 8,000 นะครับ
ค่ะ
พอ 8,000 ปุ๊บเนี่ย เกษตรกรก็จะเอาข้าวไปขายในราคาที่ว่าคาดว่าจะได้ 8,000 ส่วนที่บอกประกัน
ค่ะ
11,000 บาทนะราคามันไม่ไปถึงอยู่แล้ว ก็รัฐบาลก็จะนำเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาชดเชยให้อีก 3,000
อันนี้สำหรับประกันราคา
ประกันรายได้
ค่ะประกัน
ประกันรายได้นี่ครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าใจว่าใครได้ใครเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาชดเชยให้ 8,000 บาทแต่ด้วยข้อเท็จจริงนะพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออกก็ดีลงสีก็ดีไปซื้อเกษตรกรเนี่ยยังไงก็ไม่ถึง 8,000 ก็ซื้อ 6,000 7,000 สูงสุดผม
พ่อค้าก็อยากมีรายได้อยากมีกำไร
ใช่เขาต้องอยากได้กำไรสูงนะครับแต่พอซื้อมา
ค่ะ
5,000 6,000 5,200 5,300 เนี่ยผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากเกษตรกร 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทก็อ้างความชื้นบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับแล้วพ่อลงสีเองพ่อค้าเองก็นำมาให้กับผู้ส่งออกผู้ส่งออกเนี่ยก็จะนำไปขายต่างประเทศส่งออกต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ต้นทุนที่ต่ำต้นทุนที่ต่ำมากเลยนะครับแล้วก็ไปขายแข่งกับเวียดนามบ้างอินเดียบ้างหรือประเทศใกล้เคียงเนี่ยแล้วทั้งที่ก็รู้ว่าข้าวเราคุณภาพสูงก็ไปขายแข่งขันก็เพื่อมุ่งเน้นเอากำไรนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยชดเชยไปเนี่ยแค่2ปีใช้เม็ดเงินตรงนี้ชดเชยไปเลยเนี่ยครับไอ้ส่วนต่างเนี่ยระหว่างราคาอ้างอิงกับราคาประกันเนี่ย130,000
ค่ะ ค่ะ
กว่าล้าน2 ปีแล้วไม่มีของไม่มีข้าวอยู่ในกำมือเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญรู้ไหมครับผมมองว่าเมื่อพ่อค้าผู้ส่งออกเอาข้าวไปส่งต่างประเทศเนี่ยถามว่าใครได้ประโยชน์ครับผู้บริโภคต่างประเทศได้ประโยชน์ก็เพราะซื้อข้าวได้ถูกไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องหันหลังกลับมานึกถึงพี่น้องเกษตรกร นะครับว่าวันนี้ต้นทุนเขาอยู่เท่าไหร่ นะครับทั้งที่ทุกคนก็พูดอยู่เสมอว่า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ค่ะ
กระดูก สันหลังของประเทศชาติแต่วันนี้ถ้านโยบายอย่างนี้เกิดขึ้นเกษตรกรเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นโครงการรับจำนำเนี่ยผมเรียนให้ทราบนะครับซึ่งปัจจุบันที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นนโยบายเนี่ยผมเชื่อว่าในการกระบวนการของพรรคการเมืองเขาก็กำหนดแล้วนะครับคิดแล้วทำศึกษาทำวิจัยทำรีเสิร์ชแล้วนะครับออกมาเป็นนโยบายเนี่ยนะครับเพื่อต้องการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับก็เพียงแต่ว่าถ้ามองว่าเป็นการจำนำก็ใช่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยถ้าราคาท้องตลาดเนี่ยมันใกล้เคียงกับราคาเป็นจริงก็สามารถไปถอนจำนำได้
ค่ะ ค่ะ
ภายใน120วันเนี่ยนะครับ
แต่ณปัจจุบันนี้ราคาจำนำมันสูงกว่าตลาด
แต่ตอนนี้ยอมต้องราคาสูงกว่าตลาดก็ไม่เป็นไรนะครับและสิ่งที่สำคัญเองถ้าราคามันสูงกว่าท้องตลาดใช่ไหมครับสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยก็ไปสามารถถอนได้ถ้าถอนไม่ได้รัฐบาลก็รับภาระนะครับก็ดำเนินการกระบวนการระบายข้าวเป็นกลไกของรัฐบาลไปอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ค่ะ ถามทางฝ้าอาจารย์บ้างดีกว่าอาจารย์คะในเมื่อหากประชาชนไม่พอใจหรือว่าเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นไม่พอใจเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวหรือไม่พอใจเรื่องของนโยบายอื่นๆของทางรัฐบาลแล้วแบบนี้การที่เขาสามารถไปร้องหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือว่ามีกฎหมายมารองรับตรงนี้ไหมคะ
นะครับ ครับ ครับ
มีเยอะครับก็ลักษณะถ้าสมมติว่าบอกมีการทุจริตสมมตินะครับก็เราก็มีปปชใช่ไหมครับถ้าบอกว่ารัฐบาลดำเนินโครงการนี้โดยไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญด้วยกฎหมายก็ไปร้องเรียนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้นะครับถ้าสมมติหน่วยงานภาคปกครองที่เขาไปดำเนินการโครงการนี้เขาไปเอาเปรียบประชาชนไปกลั่นแกล้งไปเลือกปฏิบัติช่วยรับจำนำคนนี้แต่ไม่รับจำนำคนนู้นก็อาจจะไปศาลปกครองได้ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันเข้าลักษณะของการกระทำทางปกครองแต่ที่ผมไม่เห็นด้วยที่บอกว่าจะไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเพราะอย่างที่ท่านสสพูดไว้ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่าประชาชนเขาต้องการอะไรและถามว่าใครจะรู้ครับว่าประชาชนต้องการอะไรคนที่รู้ดีสุดคือคนที่มาจากประชาชนคือสสในสภาเรามีฝ่ายค้านที่เก่งนะครับฝ่ายค้านก็สามารถอธิบายได้แต่ถ้าเกิดฝ่ายค้านอธิบายแล้วบอกก็อาจจะถูกสสฝ่ายรัฐบาลถามว่าแล้วทำไมทีคุณยังใช้นโยบายประกันรายได้ประกันราคาแล้วความหมายมันก็ไม่ได้ต่างกันแต่วิธีนี้อาจจะดีกว่าอะไรก็ชี้แจงกันไปนี่คือกระบวนการทางประชาธิปไตยครับแต่ถ้าเกิดเราใจร้อนบอกว่าเฮ้ยโครงการนี้ข้าพเจ้าคิดว่าไม่ดีรีบไปฟ้องศาลเลยให้ศาลสั่งหยุดมันดูเร็วมันดูสะใจมันดูได้ใจแต่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับเพราะว่าคน 9คนไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและจะมาบริหารนโยบายเศรษฐกิจของคนทั้งประเทศของชาวนาที่ท่านตุลาการอาจจะไม่ได้ลงไปทำนาจะได้ซ้ำเนี่ยมันก็คงจะมีความห่างกันอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะแล้วแบบนี้นอกจากที่ว่าศึกษาทุกอย่างให้แท้จริงแล้วก็พยายามมองหาช่องทางทางกฎหมายเนี่ยเราจะสามารถติดต่อหน่วยงานไหนได้บ้างคะ
เอาก็อย่างที่เล่าไปครับคือมันต้องดูเป็นกรณีว่าถ้าสมมติปัญหาคือเรื่องทุจริตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปปชใช่ไหมครับถ้าเป็นเรื่องที่ ภาครัฐเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เขาไปดูแลโรงสีไปดูแลรับจำนำข้าวเขาไม่ ปฏิบัติไม่เป็นธรรมนะครับเลือกปฏิบัติหรือมีอะไรที่ส่อว่าทุจริตหรือเปล่าศาลปกครองก็ไปได้ครับมีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมที่จะช่วยให้ความรู้ประชาชนที่จะฟ้องได้แศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ใจดีนะครับไปช่วยดูว่าคำร้องที่ร้องมาเนี่ยกลับไปแก้ใหม่แต่ผมก็คิดว่าอันนี้ก็ต้องเอาให้ชัดเจนนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจที่จำกัดตามที่กฎหมายให้ไว้มิฉะนั้นนะครับผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าถ้าวันนี้เราไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้เกิดวันพรุ่งนี้เราไม่พอใจว่านโยบายภาคใต้โจรภาคใต้ปราบไม่ได้สักทีไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญให้ไปเปลี่ยนโครงการรัฐบาลน้ำท่วมไม่พอใจวิธีการปล่อยน้ำปล่อยเขื่อนไปฟ้องรัฐบาลจะไปสร้างสันติภาพกับต่างประเทศกัมพูชาไม่พอใจไปฟ้องรัฐบาลโอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องมีกระทรวงมหาดไทยไม่ต้องมีกระทรวงกลาโหมไม่ต้องมีกระทรวงต่างประเทศหรอกนะครับเราก็มีศาล9คนเนี่ยนะครับที่บริหารนโยบายได้ทุกเรื่องเลยซึ่งมันก็จะไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะ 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 อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนติดตาม
คือเรื่องการตรวจสอบการทุจริตเรื่องการไปฟ้องศาลเมื่อกี้ก็พูดกันไปแล้วแต่ผมคิดว่าผมอยากจะฝากประเด็นที่สำคัญเรื่องนึงคือประเด็นเรื่องประชาธิปไตยเราอย่าลืมนะครับว่าวิธีการตรวจสอบผู้ใช้อำนาจรัฐผู้ทำโครงการเหล่านี้เนี่ยก็คือวิธีการให้ผู้ได้รับผลประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนี่ยได้แสดงเสียงออกมาในวันที่เลือกตั้งพูดแบบนี้เดี๋ยวจะงงพูดแบบนี้ก็คืออย่างนี้ครับสมมติโครงการที่รัฐบาลทำอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้เกษตรกรเขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์และสุดท้ายมันก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ฝ่ายค้านบอกไม่ให้ทำคนเหล่านั้นก็ต้องจำไว้ว่าฝ่ายค้านพรรคนี้เนี่ยไม่อยากให้ทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาแต่สมมติรัฐบาลทำผิดพลาดและมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปเลือกคนอื่นที่มีนโยบายที่ดีขึ้นนี่คือกลไกในทางประชาธิปไตยซึ่งมันอาจต้องใช้เวลาหน่อยมันไม่คงไม่ทันใจเหมือนกับไปฟ้องศาลปุ๊บแล้วล้มโครงการได้ทันทีซึ่งผมก็ยืนยันอีกครั้งนึงว่าศาลไม่มีอำนาจนะครับแต่ประชาธิปไตยมีราคาที่ต้องจ่ายก็คือความอดทนแล้วก็ต้องไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ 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 และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของค่ำคืนวันนี้กับรายการถอดสลักข่าวนะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะสสนิยมช่างพินิจสสจากจังหวัดพิษณุโลกของพรรคเพื่อไทยค่ะและอีกท่านหนึ่งคะอาจารย์ Verapat Pariyawong นักกฎหมายอิสระต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ